เมื่อวานนี้มี HomePro นะคะจัด Analyst Meeting นะคะก็ Message เนี่ยก็เอ่อถ้าดูโดยรวมแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าเอ่อผู้บริหารยังคงกังวลกับ Demand นะว่าเอ่อกำลังซื้ออาจจะยังไม่ได้ดีมากในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
strategy ที่ผู้บริหารเอ่อเซตไว้สำหรับปีนี้ก็จะเป็นการเน้นในแง่ของความสามารถในการทำกำไรนะคะเน้นในช่องทางขายที่เพิ่มขึ้นนะคะมี สองสาม ประเด็นที่น่าสนใจเรื่องแรกคือ HomePro คงไม่ได้จัด HomePro Expo เหมือนกับที่ที่เคยจัดมาในอดีตเนาะในช่วงปีอย่างน้อยก็ในช่วงปีนี้แต่เพราะว่าการจัด
โอ้ ครับ
HomePro Expo เนี่ยได้ยอดขายที่ดีนะคะมีมีมีเอ่อลูกค้าเข้าไปไปไปจับจ่ายใช้สอยพอสมควรแต่มันก็มีต้นทุนในการจัดการอยู่พอสมควรซึ่งตอนเนี้ยพอหลังโควิดแล้วเนี่ยค่าเช่าในแง่ของพื้นที่ในการจัดงาน Expo แบบเนี้ยก็ค่อนข้างมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนาะแล้วถ้าเกิดว่ายอดขายมันไม่ได้ดีมากเพียงพอที่จะเอ่อ
ครับ
offset หรือว่าเอ่อทำให้เอ่อมีกำไรได้ดีกว่าการขายใน store เนี่ยเอ่อผู้บริหารก็เลยเลือกที่จะเน้นการจัดงานโปรโมชั่นแบบ in store เป็นหลักแล้วก็เน้นการจัดที่ถี่ขึ้นนะคะเราก็จะสังเกตเห็นรูปแบบของการจัดเอ่อโปรโมชั่นในร้านเนี่ยภายใต้เอ่อ ชื่อ เอ่อแคมเปญว่า Super Expo เนี่ยถี่ขึ้นนะคะอันเนี้ยเอ่อผู้บริหารให้คอมเมนต์ว่าเอ่อในเชิงของ
อืม
profitability เนี่ยมันดีกว่านะกับกว่าที่จะจัด
ครับ
HomePro Expo นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ มีมีการ adjust ในแง่ของกิจกรรมทางการตลาดของ HomePro นะคะเรื่องที่สองก็เดี๋ยวก็จะมีการปักเอ่อ launch ในส่วนของ Marketplace นะคะเน้นสินค้าในกลุ่มที่เกี่ยวกับบ้านนะคะและรวมไปถึงสินค้าที่ HomePro ไม่เคยขายเช่นเอ่อสินค้าเกี่ยวกับแม่และเด็กนะคะเข้ามาในแพลตฟอร์มนี้นะคะจุดมุ่งหมายก็คือในแง่ของการเอ่อเพิ่มยอดขายในฝั่งของออนไลน์ซึ่งมันก็มีพฤติกรรมผู้บริโภคที่ gear toward ไปในทางนี้นะคะแล้วก็เพิ่มเอ่อโอกาสรายได้ในแง่ของค่าธรรมเนียมนะคะ management fee เพิ่มขึ้นนะคะณปัจจุบันเนี่ย
อืม
HomePro มีรายได้ในส่วนของ e-commerce อยู่ประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คิดว่าตรงนี้ก็จะมีทิศทางการเติบโตได้ดีพอสมควรนอกเหนือจากนี้ก็มีแผนในการขายในรูปแบบ บี ทู บี มากขึ้นด้วยนะคะเน้นลูกค้ากลุ่มองค์กรมากขึ้นนะคะก็จะสังเกตว่ามีพยายามเพิ่มช่องทางการขายนะคะนี่ประเด็นที่สองที่สองสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของความ การที่จะลงทุนนะคะในแง่ของการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะก็จะใช้พูดง่ายๆก็คือลงทุนในแง่ของ Data Analytics System นะคะเพื่อที่จะมาทำ pricing optimization นะคะทำให้การเซตราคาขายเนี่ยให้ได้ยอดขายสูงที่สุดให้ได้ความให้ได้กำไรดีที่สุดนะคะซึ่งอันเนี้ย ก็จะเป็น strategy สำหรับ medium to long term แต่ว่าอย่างไรก็ตามเราคิดว่า การการปรับตรงนี้เนี่ยเราน่าจะเริ่มเห็น benefit ในแง่ของ profitability ได้ตั้งแต่ช่วงปลายปีนี้นะคะเพราะว่าก็ทยอยทำไปในทางในแต่ละ product category นะคะอันนี้เป็น strategy ยาวๆที่ผู้บริหารมีมีมีเปิดเผยขึ้นมานะคะซึ่งก็คิดว่าจะทำให้เห็น margin improvement ได้ประมาณสัก ยี่สิบ ถึง สามสิบ basis point ในปีนี้นะคะส่วนสั้นๆ same store ในช่วงเดือนเมษายนนะคะติดลบนะคะอยู่ในกรอบประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ HomePro แต่ว่า Mega Home เนี่ย พลิกเป็นบวกได้นิดเล็กน้อยนะคะตัวเลขนี้เนี่ยติดลบมากขึ้นนะเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของเอ่อเดือนในไตรมาสหนึ่งที่ลบ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของฐานที่สูงปีที่แล้วเนี่ย
อืม
มีการจัด HomePro Expo นะคะมีการรับรู้รายได้จากการขายใน HomePro Expo ในช่วงเดือนเมษาด้วยนะคะเอ่อแล้วก็ยังมีเรื่องของ Cannibalization จากสาขาใหม่เนาะที่ที่มีการเปิดสองสาขาในช่วงที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามเนี่ยเอ่อ ในแง่ของอากาศร้อนนะคะซึ่งมีตั้งแต่เมษาต่อเนื่องมาพฤษภาเนี่ยเป็นบวกกับยอดขายนะเอ่อแล้วพอเข้าเดือนพฤษภาเนี่ยตัว Same Store เริ่มลบน้อยลงนะเริ่มดีขึ้นแล้วก็ทำให้ผู้บริหารคาดว่าเอ่อตัว Same Store ในไตรมาสสองทั้งไตรมาสเนี่ยน่าจะเป็น flat ได้นะคะเริ่มเห็นทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็น่าจะเป็นบวกได้ในครึ่งปีหลังนะคะทำให้ outlook ของ earning เนี่ยยังยังไม่ได้เปลี่ยนไปจากเอ่อประมาณการของเรานะคะเรายังคิดว่า earning ปีนี้เนี่ยน่าจะมีการเติบโตได้ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะโตเอ่อหรือว่าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดหนึ่ง พันล้านบาทนะคะเอ่อ ก็มีคอมเมนต์ว่าเรื่องของงบงบรัฐเนี่ยก็น่าจะมีเป็นตัวช่วยเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าเอ่อคงจะไปโฟกัสในกลุ่ม Mega Home มากกว่าซึ่งอันนี้ก็เริ่มเห็นตัวเลข Same Store ในเชิงบวกแล้วเพียงแต่ว่าในส่วนของ
อืม
HomePro เนี่ยเอ่อลูกค้าส่วนใหญ่ยังเป็นลูกค้าเอ่อ End User นะคะอาจจะรอระยะถัดไปนะคะหรือว่ารอภาพรวมของเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวขึ้นก็จะได้ benefit ตามตามเข้ามาเหมือนกันนะคะ
ครับ
เอ่อเรายัง maintain outperform ค่ะ target อยู่ที่ สิบห้าจุดหนึ่ง นะคะเราคิดว่า valuation ณปัจจุบันค่อนข้างมี downside ต่ำนะคะคิดว่าเป็นหุ้นที่เหมาะสมสำหรับการลงทุนในระยะ
อืม
medium term ถึง long term ได้ค่ะ
ได้ครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้เลยครับว่าสิ่งที่พี่ทิพย์พูดก็คือคนที่จะเล่นเรื่องมาตรการภาครัฐก็ต้องบอกตามตรงว่าดูโฮมกับ global เนี่ยดูอาจจะได้รับผลประโยชน์มากกว่าแต่ไม่ได้บอกว่า HomePro ไม่ได้นะแต่หมายความว่า global กับ Home global กับดูโฮมเนี่ยเหมือนมี exposure ส่วนนี้น่าจะสูงกว่านะครับส่วนแน่นอนครับอย่างที่พี่ทิพย์บอกคือ ที ยู กับ HomePro ในสถานการณ์แบบทั้งคู่เนี่ยน่าจะเป็นหุ้นที่ถือแล้วอุ่นใจเพราะ downside ค่อนข้างจำกัดนะถามว่า upside อาจจะเยอะไหมอาจจะไม่ได้แบบวิ่งแรลลี่แรงเหมือนตัวกลางตัวเล็กเขาแต่ว่าในลักษณะตรงนี้นะอย่าง HomePro เนี่ยนะครับก็ target price ประมาณสัก ยี่สิบเก้านะครับก็มองว่าเป็นหุ้นที่แบบ downside ค่อนข้างจำกัดแล้วแหละนะครับเหมาะจริงๆผมว่ามันเหมาะกับการทำ product นะสำหรับหุ้นสองตัวนี้นะครับ